หัวแล้วไป
คนกินอ่ะ เข่าทางคุณเราบัดนี้
หัวแล้วไปดิ โอ้ยโอ้ย
ตีตี ตี
เออเออตีตีเออให้โอ้โอ้ยบางคนตีให้
เออ
เออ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 
เพชรอยู่ไหนคะ
โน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 จะหลับแล้วพี่น้องจะไม่ตา
น้องเพชรอยู่ไหนคะ
ตาจะไม่ไหวแล้วพี่น้อง
น้องเพชรค่ะ เพชรจ๋า
เอา ได้ทางบ้านก็บ่ไหวบายบาย น้องจ๋า
อ่าโนนะคะ ไม่เอานะคะ
ไหวไหมลูก ไหวไหม ไหว
ไหว
ข่อยอีหลาข่อยว่าข่อยถามว่าลูกข่อยไหวบ่ไหวพะนะ
ไหว
อ
ไหวไหมืคะ
ม
ไก่
ไหวไหม
ไหวค่อยๆซะละแม่หนูไปนอนก่อนเด้อแม่
ไหวไหม
ยายยายสีนวลไปแล้วยายสีนวลไม่ไหวยายสีนวลไปแล้ว
ไหวไหม
ฟังเดี๋ยวได้ถามคนนี้ก่อน เออ หนูไหวไหมไหวพอดาคัน
ปาก
ไหว อืม ยังไงจะว่า
ไหวไหวไหมดูไหวไหม ไหวไหม ไหวหรือเปล่า
อืม
ยัง นี่ โอ้
เดี๋ยวห้างนั้นบ่ไหวแล้ว ห้างนั้นเอากันสิรับแล้ว
รับแล้ว
อืมเขาเป็นคนหลับง่ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยมันเล่นอยู่กับซัง เห็นไหนอยู่เขาก็รับ หลับไปแล้วคนหนึ่งนะคะพี่น้อง เหลือผู้นี้ผู้นี้ตาก็จิว่าไหวคือกันละ เฮ้ยเปลี่ยนเป็นคนนี้แล้ว เกิดไม่เจ้าสู่ไปน้ำข่อยว่าได้มาสู่น้ำข่อยได้มาคุณณัฐวรรณฝันดีนะ ว่าไหวแล้ว
มา มา
คุณณัฐวรรณ
ไหวบ่ ไหว
Family Beauty นอนง่ายมากวงแงเลย
ไหวบ่ เท้า เท้านี่แหละ ไหวบ่ ไหวหรือไม่ไหว ไหวไหม ไหวไหม
ว่าไหว
บ่ไหว
บ่ไหวบ่
บ่ไหวบรรดงเพชรวะ
ไหวบ่
ป้าดูจากอเมริกาติดน้องแฝดมากขอบคุณค่ะ คุณเอามามาเกลเรื่องอะไรดินะนี่นะหนูอ่านออกก่อนอ่านไม่กัน
ไหวบ่
แบตยังไม่หมด เมื่อไหร่แบตจะหมดน้องเพชรน้องปอย
เท้าไง ถุงเท้าเนี่ย ถุงเท้าไง